เนี่ยผมเห็นแล้วแบบถ้าประสาทนี่เหมือนเอาอะไรมาตัดไว้เลย
ใช่ค่ะตั้งแต่เล็กบอกอาจารย์แล้วว่าอาจารย์เล็กรู้สึกว่ามันเสมอ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคะมันเสมอแล้วเราก็ไม่ได้อะไรแต่เห็นแปลงอื่นมันก็ ต่ำสูงสูงต่ำ
อ่า ครับ
อันนี้มันก็ตัดไม้เลย
อ่า เพราะว่า
ที่ไม่ใช่ที่เราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยปลูกที่ตรงนี้เราก็ปลูกกันมาหลายอย่างเนาะ
ครับ
อ้อยก็ปลูก
อ้อยก็ปลูก
นะผักก็ปลูก ตอนนั้นเล็กปลูกไชเท้าด้วยนะตรงนี้ใช่
อ่า ครับ
แต่ถามว่ามันไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเหมือนเราใช้เคมีหรือเปล่าไม่รู้ดิน
ครับ
เนี่ยอาจารย์ไม่ใช่เล็กมโนนะคะ
ครับ
พูดถึงเดินอะเหมือนมันซังอะค่ะ
อืม
เหมือนมันผุ
อ่า
เล็กนั่งเงี้ยเหมือนดินมันผุมันผุมันซังอะ
อ่า ครับ เพราะในปุ๋ยเรามันมีอินทรีย์วัตถุด้วยครับแล้วก็มีจุลินทรีย์
เนี่ยแล้วอาจาร ย์ดูสิ ดูมันแตกแล้ว
ก็คือปรับเรื่องโครงสร้างดินไปในตัวด้วย
4เดือน ใช่ค่ะใช่ แล้ว
ต้องสังเกตเนาะเราสังเกตยิ่งคนไถจะรู้
ใช่ค่ะใช่
คนไถนี่รู้เลยว่าดินเปลี่ยนยังไง
ใช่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 
ที่สูงสูงต่ำต่ำเนี่ยทราบไหมครับว่าทำไมเขาสูงสูงต่ำต่ำทั้งที่พันธุ์เดียวกัน
ค่ะ ใช่ใช่
บางทีเขาใช้ปุ๋ยที่มันหลายสีอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช้ดินราวกอเดียวมันดินราวตลอด
หลาย อ่า นะครับ
มันดีทุกต้น
ดี
ครับ
มันได้ทั้งหมด
ทุกต้นด้วย
ครับ
ใช่
ที่ทั่วไปที่เขาสูงสูงต่ำต่ำเนี่ยบางทีเขาใช้ปุ๋ยที่เม็ดหลายๆสี
เออแล้วก็ อ๋อ อืมค่ะ
คราวนี้สีขาวลงตรงไหนเยอะ
อ๋อ
ต้นมันก็จะสูง ไอ้สีแดงตรง
ไปกับปุ๋ย
มันไม่สมดุลนะคะอาจารย์ใช่
ไหนเยอะมันจะไม่สมดุล แต่
ไปกับ
ใช่
ปุ๋ยเรามันจะเสมอครับ
ปุ๋ย
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ถ้าไม่ปุ๋ยไม่ดีไม่เป็นอย่างนี้ก็ปุ๋ย
อ่าครับ สังเกตได้เลยถ้าสูงสูงต่ำต่ำลองไปขอดูปุ๋ยเขาได้ที่เขายิ่งถ้าใช้หลายๆสีเนี่ย
อืม
สีขาวลงตรงไหนเยอะไนโตรเจนเยอะใบมันก็จะงามต้นมันก็จะสูง
ใช่ค่ะใช่
อ่าสีแดงตรงไหนเยอะหัวก็ใหญ่แต่ต้นไม่
ใช่ใช่
ก็เห็นลุงเขาพูดที่ของโรงหีบเนาะที่ของผู้จัดการนะเขาถอนไป
<laughs> ครับ
มันขวบอะค่ะอาจารย์
อืม
มัน ตาเห็นไหมวันที่ตาไปบ้านลุงเขาอะแล้วเห็นหัวมันไหมที่เขาถอนมาไว้ใหญ่ไหม
นี่ นั่นเนี่ย
หัวแค่ไหน
เท่าที่เองเอามาให้ไก่เนี่ย
นั่นเห็นไหมเท่ากับ
อ่า
เขาว่าหัวขนาด
เราของเรา4 เดือนอะ
นั่นขวบ
นี้แหละ
มันขวบเท่ากับมัน4
ใช่
เดือนเรา
4 เดือนของเรา
ครับ เขา
อืม
ใช่
ขวบเราคือเพิ่งเคยอายุมันจะแตกต่างกันเยอะ
เขาบอกไอ้ เขาบอกเอ้าลุงก็โทรมาทำไมเขาบอกไอ้เล็กเอายังเอาอะไรลุงเอ้ามันเองอะเอาได้แล้วนะ
อ่า
เอาเท่าของลุงเอา4 เดือนเองลุง
เขาโมโหว่าโอ้โหจะไหวถึงไหนอีกว่า
เขาบอก ถ้าเป็นเรานะเราพับ
มันอายุยังไม่พอนะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นเรานะเราพับเงินใส่กระเป๋าแล้วเขาบอก
เออ อ่า
เขาว่าเขาพับเงินใส่กระเป๋าแล้ว
แต่มัน
<laughs>
ใหญ่จริงนะคะอาจารย์มันประมาณเนี้ยค่ะ4
อ่า
เดือน
ครับ
ต้นมันก็สมบูรณ์แบบนี้
ไหนไหนแค่ไหนนะสี่เดือน
ทำลายมันแล้วเนี่ยตัวนั่นน่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะประมาณแขนเรา
เนี่ย นี่คือสี่เดือนนะ
ไอ้เตี้ย
ใช่
ครับ
เฮ้ย
ค่ะใช่ประมาณแขน
แล้วตอนนี้อะผมว่าจะไปขนาดไหนแล้วเนี่ย
แล้วอาจารย์คิดดูถ้ามีนา
อ่า
ถ้าพฤษภาเราให้ชนมันเลย
อ่า
แล้วจะขนาดไหน
โอ้ถ้าครบขวบนะ
มันก็ขึ้น แล้วเห็นเขาพูดกันว่า เขียวเนี่ยลานเอา
อ่า
ลานรับยันป้าย
อืมโอเคเลยงั้นน่ะ
เขาบอกว่าไอ้เขียวนะเอาเพราะว่ามันจะคล้ายระยองเก้าแป้งมันจะไป
ครับ แป้งจะไปอืม
ใช่
นี่ว่าไอ้เขียวปดนี่
แต่ตัวนี้มันจะอายุจะน้อยกว่า
ครับ
เราต้องดึงก่อน
ครับเนี่ยคนละพันกันอันนี้จะต่างกันนิดนึง
แต่หัวจะโตใช่ค่ะใช่ แต่ว่ามันได้จริงๆจ้ะมันออกรอบตรงที่ว่าที่ลุงเขาไม่เห็นนะมันออกรอบแล้วมันออกเป็นชั้น
อืม อันนี้ใช้เลื่อยไหมครับตอนตัดหรือว่าใช้มีด
คือเขาไม่เห็นก็แบบ มีดค่ะพอเล็กอะถ้าลำพังเล็กตัดทำสองคนอะเล็กจะใช้เลื่อย
อ่า อ่า
เล็กจะมัดให้หัวเสมอแล้วก็ตัด
ครับ
เป็นเสมอใช่ไหมทีนี้เราจ้างเขาปลูกเราก็เลยให้เขาตัดเอาแต่ว่าอย่าเฉียงมากเอาเน้นให้มันตัดตรงหน่อย
อ่า อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้รองพื้นไม่ได้ใช้เลื่อยก็ได้แค่ประมาณครึ่งสูตร
อันแปลงนี้ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเต็มสูตรโหแต่
ค่ะใช่
เนี่ยชอบอันเนี้ย
<laughs>
คือรู้เลยว่าพันธุ์เนี่ยถ้าอย่างนี้อีกสักพักมันจะขนาดนี้
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
พอครบขวบแล้วเอาอย่างเงี้ยไปปลูกอะคิดดู
ใช่
ถ้าเอาท่านผู้ชมถ้าเอาขนาดเนี้ยเราไปปลูกอะคิดดูว่าปีหน้ารอบหน้าแล้วใช้เลื่อยแล้วแช่ท่อนพันธุ์แล้วทำร่องใหญ่เนี่ยผมเห็นร่องเห็นไหมครับท่านผู้ชมร่องใหญ่ชื่นใจ
ใช่ ใช่ ร่องก็ไปทำมาแล้ว
<laughs> อ่า ครับ
ให้เขาให้เฮียเขาทุกเอาไปทำให้
อืม
พอเลยทีนี้เราพอใจเลยบอกลงหีบเลยนะถ้าต้องการร่องเล็กไปที่อื่นแต่ของฉันร่องใหญ่
อ่า
ถ้าอยากได้แบบนี้ถ้าไม่เอาก็ต้องไปทางอื่นก่อน
อ่า
พอเล็กไม่ทำร่องเล็กไม่เอาแล้ว
อืม
คือเขาไม่ค่อยถ้าเขาไม่ลองไม่เปิดใจอาจารย์ถ้าเขาเปิดใจสักนิดลองดูสักนิดก็ไม่เสียหาย
อืม ครับ
ใช่ถามว่าคุณใช่ ที่เช่าใช่ถ้าคุณไม่เปิดใจกับมันเลย
อ่า
ถูกไหมคะใช่ที่เช่าก็ใครก็เสียดายที่แต่ถ้าคุณลองสิ
ครับ
คุณปลูกแค่ศอกกับคุณดึงมากับตรงนี้
อ่า ใช่
80 90ถูกไหมคะดึงมา
ครับ
เท่าหนึ่ง เล็กเชื่อว่ามันน่าจะได้อาจารย์
ครับเพราะของเราเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราปลูกห่างเช่นร่องใหญ่ขนาดนี้นะหรือว่าใหญ่กว่านี้หน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
คือตัวร่องเนี่ยที่ตามสูตรเราเนี่ยประมาณ120แล้วก็ระหว่างต้นเนี่ย120เหมือนกันนะ
120 ใช่ ใช่
ไร่หนึ่งมันจะได้ประมาณแค่1,200ต้น
ใช่
1,200ต้นเนี่ยเราตีว่าเสียไปเลยเนี่ย200ต้นก็คือแค่1,000ต้น แต่ต้นหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราขุดเมื่อกี้เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ต้นหนึ่งมัน15 ถึง 25โล
ใช่ค่ะใช่
ที่เราทำวันถ้า15คูณพัน
ครับ
ใช่
ก็15ตันแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าคุณทำร่องใหญ่แล้วเต็มสูตรเนี่ย25ตันทำไมจะไม่ได้อันนี้คือเรา
ของเขาได้3 ตันได้ไหม
ก็เนี่ย
3 ตันได้ไหมของลุงเขาอะ
อืม
ไม่น่าได้หรอกเพราะว่ามันเล็กค่ะอาจารย์
ครับ
หูมันเล็กอันนี้ถามว่าพอดึงมาแล้วมันเป็นปีอะ
ครับ
เรียกว่ามันไม่ใช่อะคือเป็นปีแล้วของดึงมามันต้องได้มันต้องได้มากกว่านั้นนะคะ
ครับ ครับผม อืม
มันต้องผลผลิตมันน่าจะได้มากกว่านั้นนะ
ครับแหมวันนี้ถ่ายจนแดดร่มลมตกเลย
แดดร้อน
ต้องขอบคุณตาลอยมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ หลายชอบใจ
เออเห็นเราชื่นใจ
ชื่นใจค่ะ
อันนี้ดังและปุ๋ยตาลอยเนี่ย <laughs> ครับผมขอบคุณมากเลยวันนี้
<laughs> เห็นทุกวัน
อ่า
ชื่นชมทุก